ตีสามนะยังว่าอันลูกว่าอยากนอนอยากนอนก็ไปนอนรถแม่ว่า
อืม เก็บ เก็บตั้งแต่ตีสาม
ค่ะไปตีสามค่ะเพิ่งออกมาบางใดๆนะ
โอ้ย มันคักกว่าใส่เบ็ดใส่หยังตัวนี้
เอาไปการนะแม่จ๋า
ติ
ฉันซ้ำบ่ทันคนไหน
อ๋อ ตีสามต้องไปไต่เห็ดแล้ว
ซุ่มผู้ชายบางคนน่ะเขาไปตั้งหัวค่ำเลย
อืม ไปตั้งหัวค่ำ แสดงว่าเช้ามานี่ได้ขายเลย
จ้า
อืม โอ้ หลายดีนะครับ
บ่ทันไทบ้านไกลไม่ไกล
ครับ
อันนี้ลายลายนี่ห้าหกคนได้ค่ะร่วมกัน
หลาย เอาเอานี่หาคนแม่นบ่นี่
จ้าลูกละ
อันนี้ อันนี้ตัวแทนขาย
จ้าแม่แม่
ฝ่ายขาย
แม่ไปบ่ได้กลางคืนแต่กลางเว้นก็โลมันเลิน
อ๋อ แม่ไปบ่ได้
เพราะว่าอันหินนะมันหินมันบ่เป็นแบบนี้ได้มันสิเป็นภูเขาไม่รู้มองมันออกนะ
อืม ครับ อันนี้เห็ดระโงกหมดเลยบ่ครับนี่
จ้าเห็นละโง่
โอ้ ถือว่าไข่ใหญ่นะนี่ ไข่ใหญ่
กลางเว้นน่ะไปได้อยู่แม่แต่กลางคืนไปบ่ได้ยันลม
อันนี้อันอันนี้เห็ดเห็ดเผิ้งเห็ดหยังครับนี่
อันนี้เฮ็ดอันนี้เวลามันอันแบบนี้เวลามันบานก็เป็นแบบนี้
อ๋อ อันนี้ อันนี้เห็ดระโงก
จ้านี่นี่เวลามันบาน
แต่ว่าถ้าผมสิเอาไปเฮ็ดเชื้อนี่ผมเอาแบบนี้ไปได้
เอาแบบนี้จ้ะแบบนี้กับแบบนี้
อืม ก็แบบนี้
จ้ะ
เอา เอาไปเฮ็ดเชื้อเห็ดระโงก
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าแก่จนเฒ่าก็ไม่ได้ที่แม่เบิ่งแม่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 ศึกษาอยู่
อ๋อ แต่แก่เฒ่าแก่จนเฒ่าหลายก็บ่ได้
แต่ว่าเออพอดีขึ้นวัยกลางคนถ้าแม่นคนจ้ะจ้ะ
วัยกลางคนประมาณจักห้าสิบ
มันสิพอดี
ห้าสิบหกสิบ
เขาเขาฮ้องอีหยังก็ไอ้หยังมันก็ไอ้มันน่ะมันจะตายแล้วจ้ะสะพอมันอ่ะมัน
สปอร์นะครับ อ๋อ ก็เป็นก็เป็นอืม
มันไม่แข็งแรงแล้วเขาบอก
แสดงว่าส่ำส่ำนี้นี่เหมาะเลยเอาไปเฮ็ดเชื้อ
ต้องเอาขนาดนี้เอาขนาดนี้จ้ะ
เดี๋ยวผมขากลับลงมาแต่เฮ็ดงานเดี๋ยวสิถ้าบ่หมดก่อนเด้ครับ <laughs>
แบบนี้แบบนี้เขาบอก
ครับ
เฮ็ดสปอร์มันอหย่างนะถ้าแบบ
อ๋อ นี่แบบนี้เนาะ
ค่ะบางคนแบบว่าอยากเอาอันเท่าๆนะเพราะมันมันออกบ่ได้ดน
ครับ ถ้าแบบนี้เอาไปแกงกันบ่ครับนี่
จ้ะ
โอ้ เอิ้นไข่เห็ดระโงก
ไอ้เห็ดละโง
ครับ
ถ้ามีต้นยางนาให้ออกง่ายถ้ามีต้นยางนาออกง่ายเลย
หากินยากครับภูพาน อ๋อ แต่ว่าต้นยางนานี่ มันมักเป็นพิเศษเลยว่าเถาะ
จ้าบ้านซื้อๆก็ออกค่ะว่าบ่ต้องมัก
หว่านซื่อซื่อก็ออก บ่ต้องไปหมัก
ต้องมัก
บ่ต้องหมัก อืม ป๊าด เดี๋ยวนี้บ่ปานไข่ห่านเลยอันนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ ขอใบเด้อครับนี่ บ่ปานไข่ห่านเลย อันนี้ก็ระโงกคือกันบ่ครับนี่
ละโงกเหลือง
ระโงกเหลือง
จ้ะ
เหลืองกับขาวอันใดแซ่บกว่ากันครับ
แม่ว่าแซ่บซ้ำกันแต่ว่า
แซ่บส่ำกัน
แต่ว่าบาง
แซ่บสำคัญแต่ว่าคนค่านิยมสีเหลือง
แซ่บ สีเหลือง เป็นหยังครับคือมักเหลือง
คล้ายๆว่าว่าตรงๆก็คือผู้เฒ่าบางคนก็ว่าแน่ใจยันสีขาวยังมีแนวปนยันเบื่อสินะผู้เฒ่าจริงๆนะเฮาเก็บเป็นนะมันบ่เบื่อ
อ๋อถ้าเป็นถ้า ย้านว่าเห็ดขาวนี่เป็น เป็นเห็ดเบื่อแต่ว่าถ้าเราเก็บเป็นนี่บ่มีปัญหา
จ้ายันมันมีปน จ้าบางคนกับผู้เฒ่านะเพิ่นสิมักเฮ็ดเหลืองอีหยังสินะ
โอ้ จีนี่ไข่นี่เนาะ เห็นแล้ว
นี่
จักบาทครับอันถ้วยนี่
ถ้วยละร้อยจ้ะ
ถ้วยละร้อย เอาไปแกงมื้ออื่นนี่เอาอันใดดีครับนี่ ถ้าแกงมื้ออื่นนี่
เป็นแบบนี้
อันใดเก็บไว้ได้หลายมื้อ
เป็นแบบนี้
ต้อง ต้องแบบนี้ถ้าเอาไว้หลายมื้อ
จ้ะแบบนี้
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งคือกัน
จ้ะ
งั้นผมเอาเสียวอันนี้เด้อครับนี่ อันนี้ อันนี้แหละครับนี่
อันนี้สองร้อยอันนี้จะเหลือง
อันนี้เขาเอาไว้ได้หลายมื้อกันบ่นี่
อันนี้อยู่ได้อยู่มื้อนึงสองมื้อนะแต่ว่าฮอดฮอดสองสามมื้อเราบ่ได้
อยู่อยู่ในมือสองมือ เขามีวิธีเก็บบ่ เก็บรักษาบ่ให้มันเน่าไว
ให้สมมติมีใบตองซีนบ่
อ่านี่ใบตอง
ตั้งใส่กันจังสีเลยแล้วก็มัดถุงแน่นๆแล้วตั้งใส่ตู้เย็นเลยยังงามคือเก่า
ใส่ตู้เย็นไว้เขาบ่ต้องไปลวกน้ำร้อนบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง
บ่
อ๋อ เอาเอา
ถ้าถ้าแค่สองมื้อนะ
ครับสองมื้อครับ
ถ้า ค่ะถ้าเลยจากนั้นไปก็คือบ่รับประกันมันก็สิแบบ
เอามาเทิร์นกัน งั้นผมเอาผมเอาอันนี้เด้ออ่ะแล้วก็ไอ้อันนี้สองอันครับ เอาสองถาดครับ เอาไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้าน
สีเหลืองล้วนสองร้อยนะ
ครับครับ
จ้ะ
เอาสีเหลืองล้วน งั้นเอาสีเหลืองก็ได้ครับ นี่นี่นี่อ่ะเอานี่น้ำนี่นี่นี่
โอเค
เอาสองอันสีขาวบ่เอา
มาขายทีนี้นะคือให้ยายเลยนี่เด้อ
ครับว่า <laughs>
เอา
เอาอันนี้ครับ อันนี้นี่คือจะเอาไว้ได้หลายมือ อันนี้ครับ เอาเอาอันนี้
ท่านเอาแบบนี้บ่เป็นไข่สีเหลืองล้วน
อ๋อได้ได้เอานี่ก็ได้ครับ
สี่ร้อยแต่ว่าอันนั้นสามร้อยอันนี้
อ่ะงั้น งั้นผมผมเอานี่เลยสี่ร้อยอันเดียว
โอเคค่ะ
ครับถาดนี่ประมาณจะกิโลครับนี่
อันนี้โลกว่าค่ะอันนี้ถุงนี้โลนึง
โลกว่า อืม อันนี้โลหนึ่งโลละสี่ร้อยครับมาเบิ่งเด้อครับ โลสี่ร้อยเห็ดน้ำใหม่ๆเก็บตั้งแต่ตีสามพะนะเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ออกเก็บตีสาม
มาเอาไข่ให้ยายนี่โลละสามร้อยตัวนี้มันเอาไข่ยาย
เอาพูดนะขึ้นได้หน่อยนะนาง
ได้ครับ
อันนี้ตัวนี้ก็มีแต่ไข่อันนั้นสามร้อย
อันนี้อันนี้เห็ดหยังครับนี่
เฮ็ดพวกค่ะอันนั้น
เห็ดปวก เอาเห็ดปวกออกแล้วดิครับ
แมนอันนี้มีแต่ไข่อันนี้ก็แหละเอาไว้หลายมื้อได้นี่โลนึงอันนี้ก็แหละเอานั้นสามร้อย
อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวก อืม เห็ดปวก
เอามึงยังมาเมื่อจิแม่
อันนี้มันคือก้านยาวเหรอครับต้นนี้
มันอยู่มันอยู่ในป่ามันก็ขึ้นการยาว
อ๋อ ถ้าถ้าป่านี่ก้านยาวแต่ว่าเป็นไข่อยู่ อันนี้ อันนี้แสดงว่าขึ้นอยู่บ่มีป่าแม่นบ่นี่เตี้ยๆจั่งซี้อืม ขึ้นตามพื้นทั่วไป
อยู่มีป่ามันจะยืดป่าไปตอง
อ๋อแสดงว่าป่าใบไม้หนา โอ้ อ้าวเห็ดเผาะก็ออกแล้วติครับแม่นี่
บอกแล้ว
อันนี้ก็เห็ดเผาะครับ มีหมดครับ เห็ดอยู่ภูพานตอนนี้ เห็ดเผาะ อันนี้แหละครับ เห็ดปวก <laughs>
เอาไปเอาดอก
โอ้ หลายครับครับ
งะมันได้ไปโคกได้บัดนี้ยังบัวเป็นเมื่อยบนเมื่อ
ครับ เพิ่นว่าไปเก็บแต่ตีสามครับ ไปไต่ตั้งแต่ตีสามช้าบ่ทันเพิ่นครับ เบิ่งเด้อครับนี่เห็ดภูพานระโงกเหลือง
เอามีเฮ็ดปวกอันนั้นร้อยห้าสิบของอันนั้น
อันนี้เลยได้จ้ะ
ครับ
เฮ็ดให้แบบนี้แล้วเอาใบตอง
อ๋อนี่อันนี้อันนี้ผักอิหยังครับนี่
ผักแกงผักส้มนะคะผัก
อ่าผักส้มเราไปแกงใส่เห็ด
จ้ะ
อ๋อเตรียม
ชั่วโมงอ่ะชั่วโมงชะเมงเพิ่นแหละ
ชะมง
จ้ะไปชั่วโมง
ใบชะมง อืม ครับครับ
อันนี้ถ้าถ้าบ่ยังบ่แกงคือไปตั้งไว้เลยเด้อลองไว้ให้เบิดแล้ว
ก่อน
ครับ อืม ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย
จ้ะได้เลย
นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าภูพานเราครับ อืม นะครับ